ตอนนี้นะครับสองคนนะครับก็ได้ทำการเอาน้ำมา ใส่นะครับตอนนี้ขวดของพ่อได้แล้วนะครับ ทราบภารกิจหรือไม่ภารกิจก็คือเห็นตรงนี้ไหมคะแล้วมันจะมีขวดน้ำอยู่นะคะเราจะแบ่งเป็นฐานนะคะของพ่อ1อันและของตะวัน1อันนะคะเราจะให้ทำยังไงก็ได้ไปกรอกน้ำในทะเลนี้มาใส่คนไหนเต็มก่อนจะได้รางวัลเป็นโออิชิ
เอาอะไรกรอกเอาอะไรกรอก
1 ขวด สิ่งที่จะกรอกสามารถหาได้ตามนี้ทั่วไป แต่ห้ามเอาน้ำลงไปอย่างนั้น เราไม่มีกติกาให้พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะเริ่มไป
พร้อม
ตอนนี้นะครับสองคนนะครับก็ได้ทำการเอาน้ำมา ใส่นะครับตอนนี้ขวดของพ่อได้แล้วนะครับตะวันแล้วครับแล้วครับแล้ว ของตะวันโบเบครับ ของพ่อได้แล้ว1ดอก วิตะวันวิ่งมาแล้วตะวันอย่าหกตะวันอย่าหก สู้เขาตะวัน ตะวัน ครับเราสามารถหาอุปกรณ์ตามชายหาดได้ครับดูซิตะวัน
No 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 no
ตะวันทำยังไงครับ กอกครับกอกโอเค ไปครับไปไปไปตะวันแล้วขวดตัวเองอันไหนอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เต็ม
ขวดตัวเองอันไหนขวดตัวเองอันไหนหุยหุยหุยของตะวันเริ่มเยอะแล้วนะทุกคนโอ้โหโอ้โห ไปครับภารกิจนี้นะครับไม่รู้ว่าใครจะได้โออิชิไปครองทุกคนดูนะครับเฮ้ยผู้เล่นไหมครับไม่ทำลายของคนอื่นนะครับ
เอาฟาวนะเล่นเล่นไม่ได้เอาเล่น ทำงี้พ่อไม่ให้เล่นนะ
สุดยอดเลย ไป มาครับไม่เราไม่ทำลายของคนอื่นเด็ดขาดถ้าเราทำลายของคนอื่นเราปรับแพ้ทันทีครับเราต้องเล่นด้วยความสุจริตครับทุกคน ไปครับไปครับ ตอนนี้นะครับน้ำในขวดนะครับอันนี้นะครับของน้องตะวัน อันนี้นะครับของพ่อนะครับ ก็เริ่มสูสีกันนะครับไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับ ตอนนี้นะครับผู้เล่นมาแล้วนะครับ ผู้เล่นมาแล้วนะครับเทครับเท ตอนนี้นะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับ หุยใครจะเกือบกลับเกือบแล้วเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับ ไหนครับ ใส่มาเยอะๆสิตะวันแล้วแล้วดูของพ่อเกือบเต็มแล้วอย่าทำลายของคนอื่นครับเราไม่มีนโยบายทำลายกันนะครับคู่ต่อสู้โหคู่ต่อสู้คนนี้มีน้ำใจมากเลยนะครับ นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไปไปไป โอ้โหโอ้โหเอาละครับใกล้ยังครับใกล้ยังครับ เฮ้ยพ่อเกือบเต็มแล้วพ่อเกือบเต็มแล้วไปไปไป ครับตอนนี้รู้สึกว่าจะชนะไหมครับ ชนะไหมครับ
ไม่ชนะ
ใครชนะครับเฮ้ยเกือบตะวันเกือบจะชนะแล้ว ผู้เล่น ล้ม
มา
ผู้เล่นล้มครับ วิ่งเร็วเกินล้มครับ
เร็วๆพ่อให้
นี่ครับผู้เล่นที่มีน้ำใจไม่ทำลายกันครับไม่ทำร้ายกันไม่ทำร้ายกันเอ้า ไม่ทำร้ายเร็ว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 มันคือเกม คู่ต่อสู้ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนะไหมครับชนะไหมครับเกือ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 บ เกือบนะครับตะวันเกือบแล้วครับ ไปแล้วครับ รอบสุดท้ายนะครับอันนี้นะครับดูกันชัดๆนะครับอันนี้คือของตะวันเหลือนิดเดียวนะครับของพ่อเหลือค่อนข้างเยอะตะวันครับสุดท้ายไหมครับเยี่ยมไปเลยตะวันชนะแล้ว
ยังไม่เต็ม
ไหนไหนเหลืออีกนิดนึง ตะวันเตรียมยกมือชนะเลยครับพ่อจะชนะแล้วเราเข้า สรุปใครชนะครับ เฮ้ย ผู้ต่อสู้วันนี้มีน้ำใจมากเลยนะครับ ดูนะครับเสมอหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เสมอ
ใครชนะครับตะวันหรือเปล่าครับเย้ ชนะหลังจากชนะแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผู้ต่อสู้ครับผู้แข่งขันครับรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่ชนะครับ ผู้ต่อสู้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับเกมที่2นะครับฟังกติกานะครับขวดที่เราได้มาเราจะทำการฝังนะครับทราบไหมครับใครฝังชนะก็คือใครฝังมิดก่อนคนนั้นได้รางวัลไปเลยเริ่มครับ เอาครับ อันนี้รอบ2นะครับ ผู้ชนะที่แท้จริงจะชนะ2ครั้งแล้วจะได้รางวัลไปนะครับ ตอนนี้ดูท่าทางว่าผู้แข่งขันคนแรก กำลังที่จะปิดขวดมิดแล้วนะครับแต่เดี๋ยวปิดเสร็จแล้วเราจะไปทิ้งขยะนะครับทุกคนไม่ต้องดราม่านะครับ เราจะทิ้งให้แน่นอนนะครับเราจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ขวดของพ่อหายไปไหนอ่ะ พ่อ บอก หายไปแล้วอ่ะของตาล่ะ ของตาก็หายไปด้วยอ่ะ เกมนี้ใครชนะครับ
ต่อไม่ชนะ
แต่ไม่ชนะเกมนี้
เกมนี้ต้องหาขวดของเพื่อน
ต่อไปงั้นต้องหาขวดของเพื่อนแต่ทุกคนต้องเข้าไปในน้ำให้ได้ก่อนเข้าไปในน้ำให้ได้ก่อนนะคะเกมนี้นะครับคุณเป็นผู้ชนะยกมือขึ้นเลยครับ เยี่ยมไปเลยที่
เอาหาขวดเขาได้ขวดเขาอยู่ไหน
มีการซ่อนไปแล้วต่อไปต้องหาให้เจอใครเป็นคนหาเจอก่อนคนแรกคนนั้นชนะครับ
อยากทราบ
อยู่ตรงนี้ครับ
ไหนครับ เฮ้ยอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่าครับมาเลยครับใครหาเจอก่อน
ก็อยากสร้างน้ำ
สรุปว่าไม่มีใครหาเจอครับโออิชิได้เป็นของคณะกรรมการเย้ ต่อไปนะทุกคนเราจะเป็นรอบสุดท้ายของการแข่งขันนะครับทุกคนจะมีขวดเปล่าอยู่แบบนี้นะครับเขาจะใช้การดำน้ำลงไปกรอกใครกรอกได้เต็มก่อนคนนั้นชนะนะครับเริ่มไปแล้วนะครับพ่อไปแล้วนะครับตะวันไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้นะครับใครจะชนะนะครับเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ คู่แข่งตะวันน่าจะเริ่มมีปัญหานะทุกคนน่าจะสำลักนะ เฮ้ยพ่อชนะแล้วมาด้วยน้ำเต็มขวดถ้าพ่อชนะ2ตะวันชนะ2 2คนนี้เสมอเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ได้ ของรางวัลก็คือกรรมการบ๊ายบายนะครับโออิชินะครับอิชิตันกรีนทีก็ไม่มีใครได้ไปเพราะว่าเหล่าบรรดาผู้แข่งขันนะครับแพ้ภัยตนเองเพราะฉะนั้นแล้วคณะกรรมการได้กินไปเลยบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ